นี่ background ของเราค่ะ สีเขียว ข้างบ้านค่ะ ปลูกไทรเกาหลีไว้เนี่ยค่ะ ปลูกเอง ตอนที่ซื้อไทรเกาหลีมาเนี่ย ซื้อแค่ต้นเล็กเขาค่ะ ต้นละ 50 บาท ซื้อมา2ต้น ตัดแล้วก็ขยายค่ะ ขยายอยู่ประมาณ2ปี3ปีค่ะ จนนะคะ ได้เป็นแบบเนี้ย ปลูกไว้รอบบ้านค่ะ ปลูกไว้แค่ด้านหลัง ตอนนี้ก็เลยขยายค่ะ ปลูกข้างหน้าบ้านด้วย เป็นต้นเล็กๆอยู่ค่ะ แล้วก็ตัด เนี่ยค่ะ ประมาณเลยเอวนิดหน่อย พี่ไม้เขาตัดให้ค่ะ สวยเลย เนี่ย รั้วข้างบ้าน พอนั้นเขาทึบค่ะ ทึบเสร็จเขาก็กันสุนัขกันอะไรได้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็ทึบ สวยๆค่ะ ประหยัดด้วย